เฮ้ยนั่นมันเทนนี่หว่า แบบนี้ต้องแกล้งคืน
นี่ ทำอะไรของคุณเนี่ยแล้วนี่ คุณเป็นใครอะ
เฮ้ยผิดคน นี่ไม่ใช่น้องเรานี่หว่า อ๋อ คุณ ฉันขอโทษนะคะฉันเดินไปชนคุณเหรอ โอ๊ยขอโทษทีค่ะ ฉันมองไม่เห็นนะคะ ขอโทษค่ะคุณ คุณ
อ้าว นี่ คุณตาบอดเหรอ
ค่ะ
ไม่เป็นไร ครั้งหน้าก็ระวังหน่อยแล้วกัน
ค่ะฉันจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะขอโทษทีนะคะ โอ้ยเกือบไปแล้วไหมเรา สวัสดีค่ะฉันมาทำงานใหม่วันแรกอะค่ะชื่อแอร์นะคะ
สวัสดีค่ะบอส
นี่มันคนเมื่อเช้าที่ฉันจิ้มดากไปนี่บอกนะว่าเขาเป็นบอสฉันอะ
เจอกันอีกแล้วนะ
เมื่อกี้คุณทักฉันหรือเปล่าคะ คือตาฉันมองไม่เห็นนะคะ เราสองคนเคยรู้จักกันด้วยเหรอคะ
แก บริษัทเราใครเขารับคนตาบอดเข้ามาทำงานเนี่ยอุ้ยตายตายสาบานนะว่ามาทำงานนะเองก็แต่งตัวไปเที่ยว บอสคะบอสไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการไล่ออกเองเลยค่ะนี่
อุ้ยอย่าไล่ฉันออกเลยค่ะใจเย็นๆค่ะอย่าไล่ฉัน
ออกไปเลย ไปเลย
นี่
ออก
บริษัทเราไม่มีกฎไล่คนตาบอดออกนะ ไปทำงานที่นี่ต่อเถอะไม่ต้องห่วง ผู้จัดการเบลเพิ่มเงินเดือนให้เขาสัก5,000นะ
โอ้ขอบคุณค่ะบอส
ตาบอดปุ๊บ เพิ่มเงินปั๊บ
ขอตัวนะคะ อุ๊ยขอโทษค่ะ
แม่นซะด้วย ตาบอดเลยเดินเป๊ะใช่
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
แอร์
อุ๊ย
แกทำอะไรของแกเนี่ย
ตกใจหมดเลย ฉันจะเล่าให้ฟัง วันนี้ฉันไปทำงานวันแรกมา แล้วฉันก็แกล้งเป็นคนตาบอด แต่บอสเขาดันเชื่อฉันอีกอะ แล้ว ยังไม่พอนะแกเขาเพิ่มเงินเดือนให้ฉันด้วยอะ แบบนี้ฉันจะเข้าข่ายเป็นคนโกหกหลอกลวงแล้ว มันจะดูบาปปะวะ
แกไม่บาปหรอก เอางี้ไหมล่ะ แกก็เอาเงินที่เขาให้เพิ่มอ่ะไปทำบุญไง
ไปทำบุญ
อืมใช่
เออเนาะ ทำไมฉันคิดไม่ได้วะ
นั่นน่ะสิ
เออโอเคมา
โห ไม่คิดเลยนะว่าการที่เธอมองไม่เห็นเนี่ยจะพิมพ์ได้เร็วขนาดนี้
อ๋อ คือ บางทีการที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบก็ได้นะคะ มันจะได้ทำให้เราโฟกัสไปที่การสัมผัสได้มากขึ้นไงคะ
พูดมีเหตุผลดี
คิดจะเอาความดีความชอบไปคนเดียวเลยหรือไง ได้ เดี๋ยวก็เตรียมรับมือรอเจอฉันได้เลย <laughs> หนังแอร์ ฮะ กล้าดีไงมาอ่อยบอส เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับอีเบล <laughs> คราวนี้ แกตูดระเบิดแน่แบบอู้อู้อู้
โอ้ย ไม่เห็นเลยมั้ง อ๋อ เป็นไรแอร์ ไม่เป็นไรค่ะคือเก้าอี้มันเลื่อนเฉยๆฉันตกใจ
อ้าว ของที่ฉันวางไว้อะ หายไปไหนวะ โอ้ยตูดขาดแล้วมั้งเน่ อยากตายไง
เสียงดังอะไรกัน
หมอนค่ะ แอร์เขาแกล้งฉันค่ะ คือตอนแรกเนี่ยฉันเอาตุ๊กกระบองเพชรไปวางไว้ที่เก้าอี้ของแอร์ค่ะ แล้วอยู่ดีๆตุ๊กกระบองเพชรมันก็มาอยู่ที่เก้าอี้ฉันแล้วฉันก็นั่งจับอุ๊ย เปล่าค่ะฉันไม่ได้ทำ
ผู้จัดการเบลคะนี่อย่าบอกนะคะว่าผู้จัดการเบลอะแกเอาต้นกระบองเพชรมาไว้ที่เก้าอี้ฉัน นี่กะจะให้ฉันเจ็บตัวจะทำงานไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ฉันทำอะไรให้อะ
อุ้ยตายละ ตาบอดแล้วร้องไห้เก่ง
นี่ผู้จัดการเบล ว่างมากนะเพื่อไงฮะ แอร์ เดี๋ยวเอางานทั้งหมดของเธอที่มีเนี่ย ให้ผู้จัดการเบลก็ทำแทนทั้งหมดเลยนะ
บอส
ส่วนเธอตามฉันมานี่เดี๋ยวฉันไปส่งบ้าน
ค่ะ
เจ็บตูดฟรี ได้งานเพิ่ม เจ็บตูดฟรี ใส่ว้าย แต่นั่งทำไมวะเยี่ยวเย็นแล้วมั้ง
คุณ ถึงละ
ค่ะขอบคุณนะคะ ฮัลโหล
แอร์แกจะไปทำบุญวันไหนอ่ะเดี๋ยวฉันขอไปด้วยนะ
เออได้ประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละ
ได้งั้นไว้เจอกัน
โอเคเจอกัน
ไปทำบุญที่ไหนหรอ
อ๋อ คือฉันจะไปทำบุญเลี้ยงคนตาบอดอะเนี่ยที่นี่อะคุณฉันน่าสงสารเขามากเลยนะ ฉันก็เลยอยากจะทำบุญกับคนพวกเนี้ย เราเนี่ยเกิดมาโชคดีแค่ไหนเราที่เรามองเห็นกันอะ
คุณก็ใจบุญดีนะ ว่าแต่ คุณมองเห็นด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ใครมองเห็นล่ะคะ ฉันหมายถึงคุณต่างหากที่คุณน่ะโชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณเกิดมามองเห็นได้ปกติอะค่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
โหย น้ำนองเต็มพื้นเลย แล้ววันนี้ได้ใส่กางเกงขายาวมาซะด้วย เปียกหมดแน่เลย โอ๊ยทำไงดีวะเนี่ย บอสเขาก็ดีกับเราขนาดเนี้ย ถ้าเขารู้ว่าเราโกหกนะ ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะให้เขารู้ไม่ได้ว่าฉันโกหกเขา โอ๊ย ฉันจะบอกเขายังไงวะเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องบอกความจริงกับเขาปะวะ เอางี้แล้วกัน พรุ่งนี้ฉันจะบอกความจริงกับเขา
เฮ้ยมึงตาบอดอ่ะมึงก็อยู่บ้านดิมาเดินเพ่นพ่านทำไมวะ กลับบ้านมาดิ
เฮ้ยนี่ ก็เห็นอยู่ว่าเขาตาบอดอ่ะยังจะมารังแกเขาอีกเหรอ
โอ้ยอากาศดีจริงๆเลยวันเนี้ย
มายุ่งเลยด้วยวะฮะ
อ้าวถ่ายรูปประจานสิพูดอย่างเงี้ย มาดิ ฉันจะถ่ายรูปประจานลงโซเชียลให้หมดเลย เอาดิ
ฮะ ใหญ่แอร์ที่แท้แกก็แกล้งตาบอดเหรอเนี่ย งานนี้แหละสนุกแน่ โอ้ยได้คลิปแล้วเว้ยบอสคะดูค่ะนี่ แอร์เขาแกล้งตาบอดค่ะบอสว้าย ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพื่อเรียกความเห็นใจและความสงสารจากบอสค่ะอุ้ยหนูทำ เกินมากเกินไปมาก
บอสคะ ฉันยอมรับค่ะ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วอะค่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นแล้วแต่ตาเห็นชัดเลย
เธอช่วยคนตาบอดทำได้ดีมาก
อ้าว บอสแต่ว่าแอร์เขาโกหกบอสนะคะ
เปล่านี่ ฉันรู้ตั้งนานแล้ว
อ้าว
อ้าวแล้ว บอสรู้ตั้งนานแล้วทำไมบอสถึงไม่คิดจะแฉหรือว่าประจานฉันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เวลาเธอแสดงเป็นคนตาบอดเนี่ย น่ารักดีออก
น่ารัก
เหมือนเดิมเลย ได้กันจบ หมา คนไทยคนแรก ชินละ